สวัสดีครับ คลิปนี้มาไขข้อสงสัย สำหรับถาดเพาะว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาวัด ให้ดูกันเลยนะครับ <coughs> ความกว้างของถาดจะอยู่ที่ 30 เซนนะครับ ความกว้างของถาดอยู่ที่ 30 เซน ความยาว อยู่ที่ 60 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 60 เซน ความสูงจะอยู่ที่ 3 เซนครึ่งนะครับ ความสูงอยู่ที่ 3 เซนครึ่ง โดยแยกดังนี้นะครับ ความสูงในถาดเนี่ยจะอยู่ที่ 3 เซนนะครับ ความสูงของ ใต้ฐาน ตัวล็อก แผงกล้าอยู่ที่ 5 มิลนะครับ อยู่ที่ 5 มิล จะเลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ทุกยี่ห้อใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ ขนาดเขาจะมามาตรฐานเลยนะครับ พอเราวางซ้อนกันเนี่ย ตัวฐาน 5 มิลมันจะเข้าล็อกกันพอดีนะครับ ก็ ที่พื้นจะเป็นรูอย่างนี้